ก็เริ่มกันที่ขอบคุณที่รักกันดูเองขอบคุณที่เลิกกันขอบคุณที่เลิกกันพูดว่ารักทำไมก่อนขอบคุณที่เลิกกันนะคะ Tilly Birds นะคะกับเคลียร์ค่ะแล้วก็อตุกราซองนะคะแล้วก่อนหน้านั้นคือกลัวเครื่องบิน แล้วก็เริ่มต้นชั่วโมงนี้กับแค่เธออันดับที่13เรียกได้ว่าเพลงไหนที่คุณผู้ฟังขออ้อมเปิดเพลงไหนที่ขออ้อมเปิดทางแอปนะคะแล้วคนที่ทักมาว่าพี่ครับวันนี้ไม่เห็นหน้าเลยอ้อมก็บอกกวงทำไงดีว่าไม่เห็นหน้าเลยแอปมาทำยังไงกวงบอกว่าซ้อมใช้จินตนาการไปก่อนไหมเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราก็คงต้องใช้จินตนาการในเบื้องต้นกันสักแป๊บหนึ่งนะคะพรุ่งนี้จะมีการสัมภาษณ์ซินนี่นะคะ นะซินนี่ของเรานะคะพี่แจ็คของเรานะคะก็ช่วงประมาณ4 โมงเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟังก็จะมีการเขาเรียกว่าเป็น exclusive talk นะคะกับ Jackson wang นะคะก็ เรียกได้ว่า ก็จะเจอกันตรงนี้แหละเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นหน้าในเบื้องต้นนะคะแต่หลังจากสัมภาษณ์สดแล้วเตรียมชมเทปบันทึกการสัมภาษณ์ได้นะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็รอกันได้เลยก็เป็นแบบเรียกได้ว่าทั้งสองทาง
อืม
ลองดูนะคะถ้ามีคำถามไหนที่คุณอยากถามอยากฝากบอกเขาอ่ะเดี๋ยวเราก็จะติดตามและบอกกันให้ไปนะคะทางดิฉันก็ต้องรักษาสุขภาพมากเสาร์อาทิตย์นี้เจ็บป่วยไม่ได้เลยเอาจริง กลัวมากการเจ็บป่วยไม่ใช่ว่ากลัวป่วยหรือกลัวเจ็บนะกลัวไม่ได้เจออ่ะถูกป่ะ
ครับ
เรื่องกลัวเจ็บป่วยไม่มีปัญหาประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าป่วยก็มาไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาพร้อมความเจ็บป่วยมันจะสร้างความไม่
อ่า
เขาเรียกว่าสุขภาพไม่ดีแล้วไม่ควรเอามา แพทย์
จริง
มาให้เจอกับใครยิ่งแบบแขกบ้านแขกเมือง
ใช่ครับ
เราไม่ควรจะทำอย่างนั้นต้องภาวนาให้ตัวเองไม่ป่วยค่ะเอาจริงถูกป่ะพี่กวง
ครับ
ถ้ารู้ว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มาแปลว่าอ้อมมีอาการนิดนึงอ้อมจะไม่กล้ามานะ
ใช่
พี่กวงว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวมาติดพี่แจ็ค
ใช่ไม่ได้ห่วงกวงไม่ได้ห่วงตัวเองห่วงพี่แจ็คเพราะพี่แจ็คอ่อนโยน
ครับ
พี่แจ็คเป็นคนดีพี่แจ็คก็จะได้รับการดูแลถูกเปล่า
ฮะ
นะคะส่วนอีตาผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนแบบไหนก่อน คือ ไม่รู้จะพูดอะไรคุณผู้ฟังได้ข่าวไหมที่มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะหลอกผู้หญิง12คนอ่ะ
อือฮึ
ให้เป็นภรรยาน้อยโดยไม่รู้ตัวผู้ชายคนนี้อายุ60แล้วมีภรรยาเป็นของตัวเองนะคะและยังไม่ได้เลิกล่าสุดมีคนที่13ออกมาแล้วนะ
ครับ ครับ สนใจตรงที่เขามี Facebook ถึง8กับ LINE อีก3เนี่ย
ถูกเขามี Facebook 8 บัญชีกับ LINE 3 บัญชีแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นใดๆการที่มีหลายอันเหล่านี้ไม่ใช่ว่าจะตามไม่เจอนะโลกโซเชียลเหมือนจะกว้างแต่ก็แคบนะคุณผู้ฟัง
ครับ
และถ้าเจอคนที่เลิกและใจเด็ดเนี่ย เขาไม่ปล่อยนะ
ถูกต้อง
และที่แสบของเขาคือคุณคนนี้นะคะตามข่าวนะคะอ้อมไม่ได้เต้าเอง
ฮะ
ในข่าวเนี้ยเขาบอกว่าเลิกกับคนหนึ่งไปแล้วอ้อมไม่ได้อ่านชื่อนะเลิกกับคนหนึ่งไปพอเลิกกับคนหนึ่งไปคนที่เลิกเนี่ยคุณผู้หญิงที่เลิกไปเขาก็เหมือนเปลี่ยนซิมเปลี่ยนเบอร์แต่ว่า
ครับ
LINE contact เขายังเหมือนเดิมอ่ะจริงป่ะเวลาเปลี่ยนซิมบางที LINE contact มันยังเหมือนเดิมได้มันวิธีสมัครใช่ไหม
ใช่ใช่ โหลดกลับมาอืม
ที่พีคคือเขาเปลี่ยนซิมนะเปลี่ยนเบอร์แต่ LINE contact ปุ๊บ แล้วเขาเลิกกับผู้ชายคนนี้แล้วนะ
อือฮึ
ผู้ชายคนนี้ทักมาจ้ะ
อืม
เพราะว่านึกว่าเป็นคนใหม่ ทักไปอีก
โป๊ะเลย
นึกว่าเป็นอีกคนนึงเพราะคนนี้เขาเปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนอะไร
ครับ
แล้วสิ่งที่บอกคือ8 ปีแล้วพอไม่เปลี่ยนเลย แต่เรารู้เลยว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนเรื่องรู้ป่ะ
ครับ
ไม่ต้องจำยาก
อืม
จำเรื่องเดียวเพราะสมมุติเขาจีบ12คนแล้วเขาต้องเปลี่ยน12เรื่อง
เดี๋ยวจำ story ไม่ได้อืม
จำไม่ได้สับสนเขาเลยตัดใจใช้วิธีจำมันเรื่องเดียวเนี่ยแหละเล่าให้ครบเล่าให้เหมือน จุดใต้ตำตอตายไปเลยก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไงเห็นบอกว่านะคะล่าสุดบอกว่าขู่นะ กึ่งขู่ว่า จะให้ภรรยาหลวงภรรยาคนที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นข้าราชการฟ้องคนอื่นด้วยนะ
ก็
นี่ไงช่างกล้ามากถามว่าทนายคิดยังไงนะคะทนายรัชพลก็บอกว่าเพราะ ผู้ที่เสียหายเนี่ยไปร้องทุกข์กันนะคะกลุ่มนี้เขาไปร้องทุกข์เขาบอกว่าในทางกฎหมายไทยนะคะภรรยาหลวงสามารถฟ้องภรรยาน้อยได้นี่เป็นชุดความรู้ใหม่นะ
อืม
เพราะไม่เคยรู้
อืม
ภรรยาหลวงฟ้องภรรยาน้อยได้ถ้าจงใจมาทำครอบครัวแตกแยก
ครับ
หรือจงใจมาแย่งสามีแต่ในเคสนี้เนี่ยเหยื่อเขาไม่รู้ว่าทางผู้ชายเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้ว ในทางกฎหมายทนายเขาก็บอกว่ามันน่าจะไม่ผิดแต่ก็แนะนำให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เผื่อว่าถ้ามีอะไรจะได้นำไปใช้ในชั้นศาลคือถามอ้อมว่าถ้าสนใจเรื่องนี้อ้อมไม่รู้หรอกว่าจุดจบจะจบยังไงอะเดาไม่ได้แต่ได้ความรู้อันนึงแหละว่าอ๋อ ขีดไว้เลยว่า ถ้าจงใจไปทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกอันนี้เขามีสิทธิ์ฟ้องภรรยาหลวงทั้งหลายจงฟังเอาไว้ให้ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักฐานการแชทหรืออะไรมันก็เป็นผลนะแต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครชอบขึ้นศาลหรอก เรื่องไม่ได้จบง่ายมันไม่ได้แบบเหมือนแบบในละครที่แบบไม่ชอบใจฟ้องฟ้องฟ้องแล้วไปบางทีไปโรงพักอะยังไม่ได้อย่างใจเลยแค่จบตั้งแต่โรงพักแล้วมันท้อใจอะมันเหนื่อยคือไม่ได้บอกว่าใครผิดหรือใครถูกแต่บางทีขั้นตอนการฟ้องอะต่อให้เราถูกเรายังเหนื่อยเลย ต้องนั่งเขียนต้องนั่งจดต้องนั่งเล่าบางคนเขาถึงไม่ชอบที่จะ
ลงศาล
ขึ้นลงขึ้นศาลไงมันต้องใช้เวลาหลายครั้งมันก็เลยทำให้คนนิสัยไม่ดีอะลอยนวล
อืม
เพราะอะไรเสียเวลา
อืม
แค่ไปโรงพักก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะต้องนัดไปนั่นอีกแต่บางคนเขาบอกว่าเขายอมเสียเวลาเพื่อที่จะทำให้คนนิสัยไม่ดี
ครับ
ได้รับสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่เสียหายทุกท่านไม่ใช่แค่กรณีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่ ก็ ตอนคบกันไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาจะเป็นยังไงบางทีก็ไปวัดใจกันตอนเลิกกันนะพี่กวงเนาะ
ครับ
EFM Fandom Live.
ร่วม